ตาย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 แล้ว ขอโทษครับ ขอโทษครับ เพื่อนๆ โอ้โห ลูกพี่อะตีความแค่ว่าขอ 2-3% เองที่ฝากถามอะแบบแซวเล่นอะแบบแซวเล่นอะโอ้โหลูกน้องตีความกันซะไปแล้วนู่นเลยโอ้ยไม่เป็นไร ขออนุญาตรับผิดเองนะครับ ขอโทษแทนทุกคนนะครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษจริงๆครับผม <laughs> ขอโทษครับ ไม่เครียดกันนะครับผม ขอโทษจริงๆจากใจครับ
ฉันแค่คนธรรมดา รู้ดีว่าต้องทำใจ ดอกฟ้าที่เคยกอดไว้ ถึงคราวต้องเอ่ยคำลา ไม่มีอีกแล้ววันคืน เกินจะฝืนความจริง เกินจะไขว่คว้า
เราจัดงานแต่งกันพรุ่งนี้เลยนะครับ
โอ้ โห เพราะดินมันก็คือดิน แม้ใจจะหวังไปไกล จะยื้อให้ตายแค่ไหน สายลมก็คงไม่หวน ไปดีเธอนะ คนดี เมื่อวันนี้เธอเจอ คนที่คู่ควร
กามิน
Yes. Okay.